คืออินดีมฮะ อินดีมผมว่าพวกเราทุกคน เราชอบความท้าทายอยู่แล้ว เรามีเป้าหมายแรกว่าเราจะเป็นสิ่งที่แตกต่างเราจะเป็นแบรนด์คนไทยที่แตกต่างจริงๆเราจะเป็น global standard นั่นหมายความว่ามาตรฐานของบริษัทสินค้าระบบทีมงานของเราจะเป็นสากลเราแทบจะเป็นแบรนด์ไม่กี่แบรนด์ในประเทศที่เรามีระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์ที่สุดใช่ไหมพี่ ฮะ งั้นอะไรที่ทำให้เรามีระบบและมีหน่วยวัดที่ทำให้เราเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมมาตรฐานของ global standard ได้ก็คือการเดินทางเข้าสู่ระบบของตลาดหลักทรัพย์ แหละเราไม่อยากที่จะเฉพาะแค่เมืองไทยเดี๋ยวพี่โจจะเล่าให้ฟังว่าเราก็ได้พูดคุยกับทางต่างประเทศคือสิงคโปร์ไว้แล้ว
การที่เรา certify ตัวเองในประเทศมันอาจจะไม่แข็งแรงเท่า เราไปถูก certify โดย ต่างชาติหรือว่าเรียกว่าตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศครับ ที่สิงคโปร์เนี่ยตอนนี้เหมือนเป็น center ของภูมิภาคทีนี้พอเราไปสิงคโปร์ได้เราก็อาจจะไปอังกฤษได้เพราะว่าพวกนี้เขาลิงก์กันหมด ในการที่เรามียอดขายพันล้านเนี่ยมันก็ง่ายสำหรับที่เราจะไปเข้าที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ครับ